สุ่มทีมขึ้นร้อยดาวจะยากจริงไหมจะยากจริงหรือเปล่า แต่ดันเจอโปร ฝากกดไลค์ให้ผมแล้วก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับ เกมแรกผมตัดสินใจซื้อเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับ เพื่อมาวัดเหลี่ยมวัดคมวัดเชิงอะไรอย่างเงี้ย
First blood.
อย่าอัดตัวนะเพื่อน อย่าอัดตัวนะ เอ้าตัวแตก <laughs> นี่ไอตัวนี้โปรนะครับทุกคนนะ
Double kill.
เกมสองผมก็ซื้อมาเป็นทอมสันนะครับ เอามาลากหัวโฮมโฮมสองหัวเบาๆ บายลุงป๋อง
Double kill. Double kill.
เกมสามผมก็ได้เป็นทอมสันคู่นะครับ แบ่งให้เพื่อนแล้วแต่เพื่อนไม่เอา ให้คนดูสังเกตวินนี้ดีๆนะ คือแบบโปรโคตรชัดเจน
First blood.
ตอนนี้ผมกำลังจะมาช่วยเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนดาวดูดีๆนะ โอ้โห
Double kill.
ยิงทะลุไอวอลมาเลย นี่แอคด้วย เกมนี้ผมเลือกซื้อมาเป็นทอมสันนะครับ เพื่อมาลูดหัวโฮมโฮม
First blood. Double kill.
ใจเย็นเพื่อนพันยาก่อน เอาให้เลือดเต็มชัวร์ๆเลย เอาเพื่อนระวังระวังเพื่อน โอ้โห ไม่น่ารักเพื่อนเลย ตัวเดียวเว้ย เพื่อนพันยาก่อน มันติด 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 เพื่อนมันเอ๋ มันเอ๋ เพื่อนสู้ๆนะ เพื่อนสู้ๆนะเพื่อนสู้ๆ สู้ๆเพื่อน เพื่อนเอามัน เอามันเพื่อน เอามัน เอ
Double kill.
อสวย มาดิ เกมนี้ผมยิงโดนโปรก่อนนะฮะ โปรเจ็บผมก็เลือกตัดสินใจชาร์จเลย เรามาคนเดียวได้เพื่อนได้มา เพื่อนไม่รู้นะครับ ก็อยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่นี่ไง เรียบร้อย พอโปรดาวปุ๊บสองตัวข้ามซ้อนโปรอย่างไวนะครับ แต่ว่าผมมันเก่งกว่าโปรไง เรียบร้อยครับ ลวงไปสองสยองกึ๋ม
Kill. Double kill.
พอผมพันยาเสร็จผมก็รีบวิ่งไปเติมเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนเราแบบทนพิษบาดแผลบ่ไหวนะครับ ก็เลยล่วงไปก่อน แล้วผมก็เลยต้องเอาจริง เกมนี้ผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าผมพลาดมาก ผมแบบยิงโปรเจ็บ ผมก็เลือกที่จะชาร์จเลย แต่ว่าฝั่งตรงข้ามรักโปรมากครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้สี่ตัวไม่ไหวครับ ยอมเลย มันรักโปรกันจัดอะ
Blood.
เรามา มาดีเรียบร้อย
Double kill.
เพื่อนแตกนะฮะ นี่ซ้ำศพดูชื่อมันนะครับ ชื่ออย่างนี้ระวังด้วยนะ
ขอของหน่อย
เกมสุดท้ายตัดสินใจซื้อเป็นสไนคู่นะครับ มีตัวนะเพื่อนตรงนั้นระวังนะ เกมสุดท้ายเลือกเป็นสไนคู่นะครับ เพราะว่าแบบผมแบบโคฟน่าจะเล่นได้ดีกว่า เพราะว่าระยะใกล้มันเสียเปรียบโปรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีคนมาฝั่งซ้าย มาจริงด้วยครับผม
ไปตรงนั้น
นี่ไงล่วงหนึ่ง สามไปก่อนเอาไม่ตาย
First blood.
สวย ระวังนะเพื่อน โอ้โห เพื่อนตายก่อน ที่หาย ระวังนะ ระวังนะนี่ไงโดน ระวังนะเพื่อนอยู่ข้างในนั้นมีโปรนะ โอ้ แล้วดูดิ แล้วคือดูมันยิงผมดิ ผมไม่มีโอกาสได้สู้มันเลย โอ้ร้อยดาวกู โอ้เพื่อนสู้เขาเพื่อน โอ้โห ไม่ไหวเลยครับ มันเล่นโปรอ่ะ ใครจะไม่ไหววะ แต่ก็เกือบนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะขึ้นร้อยดาวได้หรือเปล่า ฝากกดไลค์ให้กันด้วย บ๊ายบาย